วันนี้มาป้ายยาตัวเครื่องตัดหญ้านะคะ ผู้หญิงตัดได้โดยไม่ต้องง้อผู้ชายกันเลยทีเดียวนะคะ ของแบรนด์ FUJIRA นะคะทุกคนสำหรับตัวนี้นะคะมอเตอร์นะคะเป็นมอเตอร์ brushless นะคะทุกคนทองแดงแท้นะ รอบการหมุนนะคะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาทีเลยนะคะ มีระบบ safety ให้พร้อมเลยนะทุกคนนะ มีตัวแบตสี่แอมป์มาให้ถึงสองก้อนกันเลยทีเดียวนะคะ เซตการใช้งานนะคือพร้อมมากๆเลย และทาง FUJIRA นะคะเขาก็แถมบางใบพร้อมกับล้อไปให้ในเซ็ตด้วยนะคะทุกคนพร้อมใบตัดถึง สาม ใบกันเลยทีเดียวนะคะ มีใบวงเดือนนะคะ เก้า นิ้วนะคะ มีใบตัดมะละกออีก เก้า นิ้วนะทุกคน และมีตัวจานเอ็นเหล็กนะคะ อีกหนึ่งใบนะคะ ทุกคนนะ และที่สำคัญนะคะ เราแถมตัวเอ็นไปให้อีกหนึ่งม้วนด้วยนะคะ ทุกคน ใครอยากดูรีวิวนะคะ ติดตามกันได้เลย เดี๋ยวเรามาลองตัดหญ้าจากโคนต้นไม้นะคะ ด้วยใบเอ็นเหล็กกันนะคะ ทุกคนนะ
สำหรับงานสวนไม่ใช่เรื่องยากสำหรับพี่ผู้หญิงอีกต่อไป วันนี้นะคะ เครื่องตัดหญ้าของ FUJIRA ตัวนี้นะเขาสามารถตัดแต่งพุ่มได้นะคะ แล้วก็สามารถตัดหญ้าได้ด้วยนะที่